แล้วแบบไหนดีกว่ากันคะอาจารย์สมมติว่าถ้ากรณีแบบเลือกได้อีกว่าตัดแล้วทำเลยอันนี้ ง่ายกว่ารวดเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่าหรือเปล่าหรือว่า ต้องรอ
อันที่จำเป็นใช้คำว่าจำเป็นก่อนนะครับจำเป็นคือ part ของการผ่าตัดรักษาหรือการผ่าตัดยก มะเร็งออกไปเนี่ยจะยกบางส่วนยกทั้งหมดก็แล้วแต่อันนี้เป็น part ที่จำเป็นนะครับอันนี้จำเป็น
อืม
100% ไม่ว่าไปเจอที่ไหนไปเจอแพทย์ท่านไหนก็ต้องมี
อืม
part นี้ทั้งนั้นนะครับ จะรักษาตัดบางส่วนตัดทั้งหมดแต่รักษาเนี่ยต้องมี 100% ห้ามหลีกเลี่ยงเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนของการเสริมสร้างเสริมสวยเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับคนไข้ขึ้นอยู่กับแพทย์ละ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรดีกว่าเนี่ยอาจารย์บัวก็จะบอกว่าอะไรก็ดีทั้งนั้น
อืม
เช่น สมมติทำพร้อมกันเนี่ยข้อดีก็คือ ไม่มีการสูญเสียเต้านม หลับไปตื่นมามีเต้า จะบอกว่าเหมือนเดิมก็ไม่ได้เนาะต้องบอกว่าใกล้เคียงเดิมนะครับ
อืม
เรียกว่าอาจจะรอให้เข้าที่นู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็ใกล้เคียงเดิมได้นะครับ หรือ ถ้าเกิด ทำเต้านมใหม่ขึ้นมาปรากฏว่าเอาผลชิ้นเนื้อมามีกระจายต่อมน้ำเหลืองเอาต้องให้ยาเกิดผ่าตัดแผลที่หน้าท้องไว้เกิดมีแผลมีน้ำเหลืองมีอะไรเอายังให้เคมีไม่ได้ต้องดีเลย์ก็จะเป็นข้อเสียของการที่ทำพร้อมกันเหมือนกันใช่ไหมครับ อาจจะมี limit ในการให้ยามี limit ในการฉายแสง ข้อจำกัด ต้องระวังมากขึ้นเพราะฉะนั้นแพทย์บางท่านก็จะบอกว่าอย่ากระนั้นเลย เป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหม part รักษาผ่าตัดเนี่ยทำไปก่อน เสร็จแล้ว2ปีปลอดโรค3ปี4ปีปลอดโรคค่อยคิดค่อยมาทำเต้านมตอนนั้นก็ยังไม่สายเกินไป เพราะฉะนั้นการทำเต้านมในภายหลังตัดมะเร็งเต้านมแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันครับ
อืม